ภาพที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ เป็นภาพของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีได้เดินทางเข้ามาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพของพลทหารท้วนหอมยามเย็นที่วัดปากน้ำตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวน ภวะภวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้ประดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย